ชุดสีเหลืองอย่างสวยอะ เอาละครับ อัปมงคลเมเจอร์ ไม่ใช่ ก็เห็นซูมออกนึกว่าจะแบบ มีอะไร นี่คือลิฟต์หนึ่ง นี่คือห้องเอ็กซเรย์ เอ้าอย่าซน อ๋อเราต้องเอาอะไรไปเอ็กซเรย์ปะเนี่ย น้องโบ้เหรอ อ้าวชัดเจนเอาโบ้ไปสแกน อ้าวผมจับถูกตัวแล้วนี่ มันต้องสแกนกุญแจอะ เนี่ยไม่มีเสียงกุญแจแล้วเราจะเอาไปทำไมเอาตัวนี้ไปดีกว่า <laughs> อ้าว อยากได้ของเล่นเหรอเดี๋ยวไปดูน้องหมาหัวสั่นก่อนทำไมสั่นนะลูก หายสั่นยัง ไหนเอามาเอ็กซเรย์ เฮ้ยดูที่น้องอยากได้เป็ด น้องอยากได้เป็ด ตัวนี้มีเสียงกุญแจ มานี่แหละ เจอแล้ว เอ็กซเรย์ทำไมอ่ะ เว้ย <laughs> อ้าวแล้วเราจะเอาออกมาไงอ่ะ ฮะ เราเอ็กซเรย์ อ๋อเขาก็ใบอยู่ข้างบนหมีแต่เราเจอไปก่อนละ แล้ว เราเจอหมีไปไหนอะ เราก็รู้ว่ามันมีกุญแจอยู่แล้วเราจะกุญแจออกมายังไง นั่นน่ะสิ นั่นน่ะกุญแจ น้องเขาก็อยากแอค อยากมีซีนอะน้องอยากมีซีน เก็บอะไรไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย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  งั้นเราเอาไปทั้งตัวนี่แหละ เอาไปไหนไม่รู้ เอาไปในนี้หรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้ว ว่าเอามาใส่ อันนี้เหรอมันคืออะไรอ่ะ อ้าวไปแล้ว อุ้ย นี่มัน ที่เผานี่ เพื่อนลองเข้าไปดูไหม ฮะ เออเราต้องคุยกันก่อนนะนายเคยไม่ชอบอะไรฉันหรือเปล่าก็ไม่เคยนะเพื่อน ฉะนั้นถ้าฉันเข้าไปเอากุญแจ นายอย่ากดสวิตช์นะเพื่อน ได้เลยเพื่อนเราไม่มีอะไรกันอยู่แล้วแหละ เราคือเพื่อนรักกันน่ะโอเค โอเคฉันไว้ใจนายได้ไหนนายลองเข้าไปดูสิ <laughs> ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่กด แล้วเอาศพไปเผาเลยได้ไหม ไม่ได้แฮะ ไปเดี๋ยวเพื่อนที่นี่ผีดุ แล้วเราเอากุญแจไปทำอะไรเนี่ย เว้ยหลวงลือหลวงเป็นตัวเองเป็นตัวเสื้อเหลืองอีกแล้ว เพื่อนแล้วเราต้องเอากุญแจไปทำไหนไปไหนอ่ะ เราวิ่งมาเลยอ่ะเราไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะ โอ้ สวิตช์ไฟ2สวิตช์นะ ดึงหน่อย อ้าวไม่ดึงเปิดไม่ได้ไม่มีไฟ วิ เขา มีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ โอเคถ้า ไม่มีก็ ปลอดภัย ตรงนี้มีที่เสียบอีกหนึ่ง ตรงนั้นอีกสอง ขออยู่ฝั่งนี้ก่อน อ๋อนี่ไง ไปดีครับ แปลกๆละ เพื่อน มาด้วยกันดิ อย่าส่งเสียงดังนะเว้ย ศพตื่นนะเว้ย มันตื่นได้จริงปะวะ อย่าเตะนะเพื่อน อย่าเตะนะอย่าเตะนะ โอเครอด เอาแล้วเราต้องไปไหนอะ ไว้ห้องใหญ่จัง เอ้า สวิตช์ไฟเราอยู่ไหนวะ เราได้แต่แชร์ความเจ็บปวดกับทุกคน อะไรอยู่ข้างล่าง อันนี้เปิดได้ไหมเพื่อนช่วยเปิดหน่อยดิ ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยเปิดแสดงว่าไม่ได้ อยู่ที่นี่แน่นอน เดี๋ยวนะ ผมคนเดียวเหรอ มาดิวะ ผมว่านะ แปลกละ ไอ้นอนอยู่บนเตียงอะ เฮ้ย อุ้ยขนลุกจัง มันมีชีวิตจริงด้วย แย่นะ อย่านะเว้ย ปล่อยนะเว้ย แล้วเดี๋ยว <laughs> การที่ อันนี้ เห็นนะเว้ย เรามานไปไหนเราอะ เห็นนะเว้ย ไปไหนวะ What เอาสุดเลยเหรอ ตามสุดเลยเหรอ ผมจะรอดไงเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมจะรอดไงวะ ไป รออะไรอะไปดิวิ่ง อุ้ย มันมาอีกแล้ว อู้มันมาเร็วอุ้ย มันมาเร็ว อู้ อ้าวไปไงต่อ อู้ผมเกลียดมือผมกลัวมือ ไปไหนอะ อาวุธที่ห้อยอยู่นี่เหรอ อุ้ย มันไปแล้วจ้าเดี๋ยว มาดิ มาดิ ไม่ วิ่งวิ่งวิ่ง หนึ่ง ลบจู มาดิ เฮ้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย อย่าแล้ววิ่งอยู่ อย่าทำไม อยู่ วิ่งวิ่ง รอไปไกลกว่านี้ก่อน ไอ้มือ เกลียดมือ นี่ มาดิ ไหนอะ ไอ้มือมันจะโดนแล้วไอ้มือเออไป ก็เกลือ มือเหรอมือ มือ มาดิไหนอะผมรู้ละมาดิถอยปึ๊บฟาด ไฟละจื้อมันมาเร็ว เก็บโดนมาดิมาดิ มา ถอยปั๊บ นี่ เอาอีกอ่ะเอาอีกไหม เอาอีกไหม อย่ามา อย่ามาแถวนี้ เอาตี คนเขากลัวรู้จักไหมกลัว โอ้โห อย่านะ ฮะอะไรอีกล่ะเนี่ย ชัดเจนอันนี้ดูง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอยู่ กระจกแตกไง เสียงใครอะ อย่านะ โอ้ตกใจ ทำไรอะเพื่อน วีเพื่อนนั่งดึงนิ้วอยู่ หักนิ้ว เพื่อนเราเองมา มา แล้วทำไมนายเหลือไปแค่นิ้วนั้นอะนิ้วไหนนิ้วกลางเหรอ ไป ที่นี่มันน่ากลัวว่ะ เอ๊ะผมต้องเอาไปใส่นู้นก่อนดีกว่าวะใช่ไหมเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้าย เอ๊ะ มีเสียงอะไรมาต้อนรับเราอีกแล้วเนี่ย เพื่อนเราไปด้วยกันนะรอบเนี้ย ใช่ไหมไปด้วยกัน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเมื่อกี้เกือบโดนมือตะปบเนี่ย มา หิวข้าวไหมข้าวโพดอ่ะข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดกินข้าวโพดไหม เนี่ยข้าวโพดกินเปล่า ถ้าเราเดินมาข้างหน้าเหมือนเราจะเจอคนไข้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้ใครอ่ะ เราต้องหาสวิตช์มาอีกหนึ่งอันเลยเหรอ เพื่อนยกคันขึ้นตรงนี้หน่อยใช่ไหม น่าจะยกแหละ อีกแล้วเหรอ เราไปคนเดียวอีกแล้วเหรอ อีกรอบอีกรอบ อีกแล้วเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ อีกแล้วอ่ะ เออ เฮ้ย อะไรวะ แม่ไฟดับมันจะวิ่งเหรอ ไฟดับ อะไร มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่า อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย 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 อย่า เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย อย่านะเว้ย เกือบแล้ว เดี๋ยวไฟดับอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องให้เราผจญโชคคนเดียว อย่านะ อย่า เฮ้ย อย่า อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย กวนเว้ย แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว ต้องไปทางนั้นหรอ ไปไหนอะตรงนั้นอะ อุ๊ย พี่ๆต้อนรับเราอย่างดีแหละ วิ่งแล้วเจอกัน โอเค ว่า ไม่มีอะไรหรอกแถวเนี้ย <coughs> เฮ้ย อย่า หาทำ แถวนี้มันเถื่อน อย่า อย่านะ อย่า เอ้ย อย่า เอ้ย อย่า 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 ไปเร็วไปเร็ว อะไรวะเนี่ย เอาอย่ายุ่งเกี่ยวแบบ ช่วงนี้เราน่าจะ roleplay เป็นคนจีนเยอะอยู่อะ เพราะว่า <laughs> จังหวะโดเดียเอาไปไงอะ ไปสิ เอาไม่ไปอะ เอาไปไม่ได้เหรอ ทำไมถึงไปไม่ได้หวะ อย่าบอกนะ เอา เดินไปอีกแล้วอะ แถวนี้มีอะไรครับไม่มีนี่ ไม่มีแล้ว อ้าวแล้วเรามาปีนไปไม่ได้อะ ถ้าผมไปสะกิดเขา ว่าน่าโดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีอะไรอ่ะ มันไม่มีแล้วนี่ อ้าวมันไม่เกาะล่ะ หรือว่าผมไปผิดไม่ถูกช่องวะไปถูกช่องดิ อ๋อนี่ไงไม่ถูกช่องจริงด้วย วิจอยสั่น ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ดึง เป็นห้องส้วมด้วย วิ พอเราดูดิพอเราไฟฉายส่องส้วมผมนึกว่าคนเงาคนนั้นน่ะเห็นไหม อะไรอีกอะ อะไรอีก เฮ้ย What the fuck ตกใจ พอแล้ว อย่า พอแล้ว What do you สมกติตะกู อาเกไปเชื่อ ไอ้เก ไอ้เกไปเชื่อ โอ้รอด ฮะ อะไรอีกแล้วอ่ะ อุ๊ย โอเคมีไฟ ผมก็อุ่นใจ โอ้ โอ้โอ้แป๊บนึงนะ เอ้ย part นี้มันเอาเรื่องว่ะ อะไรอีกอะ ลุงอาบน้ำ เอ๊ะอะไรอีกแล้ว อะไรอะ ต้องไปไงวะ อันนี้มันคือทางออกแล้ว แล้วผมจะเอาสวิตช์ไฟมาจากไหนวะ ตรงนี้มันไม่มีสวิตช์ไฟเนี่ย สมมุติเราไปแบบมืดๆอะ คนในอ่างอ๋อเราเปิดไฟเฉยนี่หว่าเดี๋ยวนะ คนในอ่างหรือคนบนเก้าอี้ เฮ้ยเร็ว อย่านะเว้ย มีไฟนะเว้ย ไฟนะเว้ย ไฟ จากไฟเปล่าไฟอะ ไฟ โอ้โหท่าพร้อมซะด้วย ผมไปแล้วลุง อย่านะคนนอนอยู่อะ เข็นเหรอเข็นไปดิ อ้าวเข็นยังไงอะ อ้าวแล้ว สวิตช์อะ เดี๋ยวผมมาทำไมเนี่ย ให้ผมเข้ามาทำไม อีกเหรอ มีอีก โอ้ พระเจ้า ตัก เอ้ยผมโดนติดเหรอวะ อย่า หยุดหยุด หยุดหยุด เฮ้ย ชิมกติมาก็มาชิกติมาเจ้า <laughs> โอ้โหเยอะจังอะ ทับตีนแตกเลยดีกว่าวะ อย่านะเว้ย อย่า หยุดหยุดที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยว พอแล้วโดนไฟแล้ว เอ๊ะ เอ้าเพื่อน นายอยู่ตรงนี้เอง แล้วสวิตช์โอ้ เฮ้ยเงียบๆดี คนจะทำงานเงียบๆดี เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า อ้าวทำไมเราตัวเป็นอย่างนั้นนะ อ้าวทำไมตัวเราเป็นอย่างเงี้ย จะแล้วตัวเราเป็นอะไรวะ อ๋อหายแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่าผมเอาสวิตช์ไฟลงไอ้พวกนี้มันจะพังประตูมาได้อะ อ้าว แล้วจะเอาออกไงอะ เอ๋ อ้าวง่ายจัง อ๋อไม่มีคนนั่งอยู่นี่ใช่ไหม ไอ้จะเอ้ยเราบั๊กบ่อยมากเลยนะ ไอ้จื้อเบอร์เกอร์หายเถอะ ท่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้จื้อเบอร์เกอร์นี่เงมะจิงโก้ อ้าวแล้วฉันน่ะเพื่อน ฮะ ถอดเลยถอดมันมาเนี่ย จื้อเบอร์เกอร์ ไม่ใช่แล้วตัวเราเป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้จิมมะอะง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 ะทำไมเราแบบเดือดเดือดดิกยักยักกัน บังอีกแล้ว ก็หายแล้ว เพื่อนฝากเอาเพื่อนมันรู้งานเพื่อนรู้งานนี่หว่า ใส่เลยพวก จี้จิ้วมือกูอูอูอู จิงกูนี่กิ แต่ว่านะทุกคน part นี้ผมว่า ลากันไปตรงนี้ดีกว่า นะทุกคน ไปอยู่ในนี้เร็ว มาเร็ว สำหรับวันนี้ part นี้ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน